สวัสดีค่ะ มาเปิดประวัติสาวเบียร์ เดอะวอยซ์ สาวเสียงหวานที่มาพร้อมกับความแซ่บสาวสวยขวัญใจหนุ่มๆทั้งประเทศ จากเน็ตไอดอลน่ารักสดใส สู่ศิลปินสาวสุดเซ็กซี่คนนี้ค่ะ
Leaving you alone until you find your way back home.
เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักและประทับใจในน้ำเสียงหวานใสของเธอคนนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวเบียร์ เดอะวอยซ์ หรือเบียร์ ภัสรนันท์สาวสวยเสียงดีที่โด่งดังมาจากการประกวดร้องเพลงบนเวที The Voice Thailand Season สาม ซึ่งพักหลังค่ะเธอก็ได้สลัดลุคสุดน่ารัก กลายเป็นสาวฮอตสุดเซ็กซี่ จนขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของหนุ่มๆไปแล้วค่ะ แต่นอกจากความสวยสดใสที่โดนใจใครต่อใคร เธอก็ยังถูกจับตาหนักมากในเรื่องของความรักค่ะ เพราะไม่ว่าเธอจะมีข่าวเด็ดกับใคร แฟนๆ ก็ต่างให้ความสนใจมาตลอด สำหรับใครที่อยากจะรู้จักสาวคนนี้มากขึ้น ตามไปส่องประวัติสาวเบียร์ เดอะวอยซ์ และเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอกันเลยค่ะ สำหรับประวัติของเบียร์ เดอะวอยซ์ ค่ะ มีชื่อจริงว่าภัสรนันท์ อัตมงคล เกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จบการศึกษาในระดับมัธยม จากโรงเรียนราชินีบูรณะ และระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ ซึ่งนอกจากใบหน้าที่น่ารักแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้ว เธอก็ยังมีความสามารถทางด้านการร้องเพลงเล่น สำหรับการแจ้งเกิดจากเวที The Voice เจ้าของฉายา Angel Voice ในช่วงแรกหลายคนเรียกเธอว่าเบี้ยเน็ตไอดอลค่ะ เพราะเธอมีดีกรีเป็นเน็ตไอดอลที่มีแฟนคลับติดตามอยู่ก่อนมากมาย แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น มาจากการเข้าประกวดร้องเพลงในรายการ The Voice Thailand Season สาม ค่ะ เธอมาพร้อมเสียงหวานใสๆ จนทำให้โค้ชทั้งสี่คนกดหันมาหาเธอในเวลาไม่ถึงนาทีที่ร้องเพลง Back to December แต่สุดท้ายค่ะสาวเบียร์ก็เลือกที่จะอยู่ทีมโค้ชเจนนิเฟอร์คิม ซึ่งเป็นผู้ที่บอกว่าเธอมีเสียงใสกิ้งราวกับ Angel Voice ค่ะ จนได้กลายเป็นฉายาของเธอไปโดยปริยาย เบียร์ เดอะวอยซ์ กับผลงานที่ผ่านมาค่ะ ถึงจะแจ้งเกิดในรายการดังกล่าว แต่ก่อนหน้านี้ค่ะ สาวเบียร์ก็เคยชนะการประกวดมาแล้วหลายเวทีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น Pocky Star Contest ประกวดร้องเพลงของ ยามาฮ่า ทั้งก็ยังมีผลงานโฆษณาโฟมล้างหน้า ถ่ายแบบนิตยสารในแนววัยรุ่นวัยรุ่น รวมทั้งเคยเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงตะกอนความคิดถึงของศิลปินโกไข่กับนายสนมาอีกแล้วด้วยค่ะ หลังจากเป็นที่รู้จักในฐานะของเบียร์ เดอะวอยซ์ เธอก็เริ่มมีผลงานตามมาทั้งด้านการแสดงภาพยนตร์อย่างสลัมบอยซอยติดและมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองออกซิงเกิลแรกชื่อว่าอมยิ้มค่ะตามมาด้วยเพลงอื่นๆเช่นไม่กล้าปรารถนาของพระจันทร์เป็นเพลงประกอบละครลิขิตแห่งจันทร์ค่ะและล่าสุดกับเพลงจาดาดาที่เธอทำร่วมกับค่ายวิเศษนอกจากนี้ค่ะหลังจากเปลี่ยนลุคจากสาวหวานกลายมาเป็นสาวในแนวเซ็กซี่ยิ่งทำให้ความฮอตของสาวเบียร์พุ่งปรี๊ดขึ้นไปอีกค่ะจนมีผลงานถ่ายแบบมากมายและกลายเป็นสาวฮอตขวัญใจหนุ่มๆหลายคนเลยทีเดียว ส่วนเส้นทางความรักของเบียร์ เดอะวอยซ์ค่ะเรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่ถูกจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์มาโดยตลอดซึ่งหลังจากเธอเข้าวงการมาไม่นานก็เปิดตัวคบกับนักร้องอารมณ์ดีคัตโตะวงลิปตาแต่หลังจากคบมาเกือบสี่ปีค่ะด้วยอายุที่ค่อนข้างจะห่างกันจึงทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจถอยมาคนละก้าวทำเอาหลายคนตกใจกับข่าวเพราะไม่คิดว่าคู่ที่หวานกันมากๆจะต้องมาเลิกลากันค่ะซึ่งภายหลังจากที่เลิกรากับคัตโตะมาพักใหญ่เบียร์ เดอะวอยซ์ก็เปิดตัวแฟนใหม่คือหนุ่มไฮธันวาเกตสุวรรณเป็นนักร้องนำวง Paper Planet แถมอวดความหวานผ่าน Instagram กันอย่างต่อเนื่องค่ะแต่ศึกษาดูใจกันไม่นานนักสาวเบียร์ก็กลับมาเป็นโสดอีกครั้งค่ะ สำหรับความรักครั้งต่อมากับวาน้อยหนุ่มหน้าหวานยูทูบเบอร์สตรีมเกมชื่อดังค่ะซึ่งสาวเบียร์คบได้ประมาณหนึ่งปีเธอก็ออกมาเปิดเผยว่าได้เลิกรากันไปแล้วพร้อมปมต่างๆนานา สำหรับเพจดังก็ได้แฉสาวเบียร์ เดอะวอยซ์แอบแซบแฟนคนอื่นเป็นหัวข้อที่โด่งดังมากค่ะชื่อของเบียร์ เดอะวอยซ์กลับมาถูกพูดอีกครั้งหลังจากที่เพจเจ้าคุณพระรสเพณีวงศ์วชิรภักดิ์ได้ออกมาแฉว่าเบียร์แอบแซบกับแฟนคนอื่นถึงขั้นออกมาฉะกลางไอจีส่วนตัวขณะที่ทัวร์ก็ลงเธอหนักมากส่วนเพจดังก็เริ่มแฉปล่อยคลิปดังกล่าวออกมาและได้มีการกล่าวขอโทษจากสาวอและยอมรับว่าไปดูหนังกับแฟนของอีกฝ่ายจริงต่อมาส่วนเรื่องราวจะไม่จบลงง่ายๆเมื่อเพจดังได้ปล่อย